สวัสดีครับอาจารย์อาจารย์ไปไหนมาครับอาจารย์
ก็ช่วยงานวัดเจ้าอาวาสนี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอกไอ้จ้อยว่าไงล่ะไอ้จ้อย
อาจารย์รู้เปล่าว่าในหมู่บ้านของเราอะมีคนมาขายของขลังของวิเศษนะอาจารย์นะ
ไอ้ของขลังของวิเศษนะมันคืออะไรวะไอ้จ้อย
ผมบอกว่ามันคือเขี้ยวหมูตันอาจารย์ของดีของขลังแรงนะอาจารย์นะอาจารย์จำไอ้สวนได้ไหมล่ะ ก็ไอ้สวนน่ะ มันไปได้มา แล้วมันก็ค้าขายอะดี และอย่างหนึ่งนะ มันอยู่ยงคงกระพันด้วยอาจารย์โอ้โหไม่ของดีจริงๆว่าอาจารย์วะ
ไอ้เรื่องเขี้ยวหมูตันเนี่ย เชื่อใจข้าได้เลยเพราะว่าข้านี่แหละ
เอาเลยอาจารย์
คือรุ่นบุกเบิกเขี้ยวหมูตันรุ่นแรกเลยพ่อของข้าเคยบอกว่ามันอยู่ในป่าเว้ย
พาไปหน่อยดิอาจารย์
ไอ้จ้อย
อาจารย์นี่มันป่าหลังวัดนะอาจารย์นะ
มาข้างบนไอ้จ้อยเร็วๆนี้แหละ พ่อของข้าเคยบอกว่ามีหมูอะหมูโทนนะเคยมากิน อาหารแถวนี้เว้ยเราสองคนนะซุ่มดู เพื่อที่จะได้ เขี้ยวหมูตันไปบูชาเว้ยไอ้จ้อย
เลยอาจารย์ผมก็อยากได้โอ้ยของพิเศษโอ้ยอยากได้เว้ยอาจารย์นี่มันก็เที่ยงคืนแล้วนะ ไหนละของวิเศษของอาจารย์นะไม่เห็นมาสักทีอะ
เอาโยมขึ้นไปข้างบนทำไมล่ะโยมรีบลงมาเดี๋ยวนี้นะโยมมันหนาวโยม
อาจารย์อาจารย์เดี๋ยวผมลงไปดูก่อนนะ เจ้าอาวาสมาเรียกแล้วอาจารย์
เฮ้ยไอ้จ้อยมึงย่านะเว้ย โบราณวะ ย่าคนมาเรียกห้ามลงเว้ยอันตรายนะไอ้จ้อยนะเฮ้ยเขาบอกว่ามันเป็นเสื้อสมิงนะเว้ยขอกินตับไตไส้พุงพวกที่มาหาของ เฮ้ยป้านะเว้ยเฮ้ยไอ้จ้อยระวังนะเว้ย
อย่างนั้นเหรออาจารย์กลัวโว้ย เอ้าโยมจ้อยกับโยมอาจารย์ทำไมไม่ลงมาละมันหนาวมืดก็มืด ก็ไปทนหนาวอยู่ทำไม ยุงก็กัดนะนะลงมา ถ้าไม่ลงนะฉันกลับกุฏิแล้วนะ ไปแล้ว
โอ้ยลองออกไปทีพี่ไปแล้วเว้ยเสื้อสมิงไปแล้วพวกเราซุ่มดูต่อเว้ยเพื่อได้ของข้างของดีของวิเศษเฮ้ย
แครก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 อาจารย์ได้ยินเสียงอะไรป่ะนะเสียงแคะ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 อะไรนะอาจารย์นะดูดิ
เสียงมันดังมาจากทางขวาไอ้จ้อย ข้าดูแล้ว ข้ามองไม่เห็นอะไรเลยนะมันมืดอ่ะเฮ้ยไอ้จ้อย
โอ้ยวันนี้ไม่มีเห็ดให้เก็บเลย โอ้ยมาตรงนี้ดีกว่า โอ้ยเห็ด เห็ดอยู่ไหนเนาะ
โอ้เจอแล้วเห็ดนี่ไงอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นี่เองเห็ดโอ้ยเยอะแยะเลยเอออาจารย์นะมันตัวอะไรนะสาวขาเด้ออาจารย์ไอ้กลัว
โอ้ยผีของก่อยแน่เลยไอ้ไอ้จ้อยช่วยกูด้วยโว้ยพ่อจ๋าแม่จ๋า ช่วยลูกด้วยผีของก่อยหลอกด้วย
เสียงอะไรดังโอ้ย ผีหลอกฉันฉันรีบกลับบ้านก่อนดีกว่า อะไรวะเสียงอะไรดังแค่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 แล้วก็พี่ของก้อยพี่ของก้อยอะไรวะโอ้ยกลับบ้านดีกว่า
เก็บได้นิดหน่อยเห็ดรีบกลับบ้านก่อนเที่ยวสันหลังวาบวาบเลย
เช้าวันรุ่งขึ้น
อ้าวโยมโยมโยมมานอนอะไรตรงนี้ล่ะโยม โยมจอยอาจารย์มานอนอะไรอยู่ตรงนี้อ้าวตื่นตื่นตื่นเช้าแล้ว
โอ้อาจารย์เองเหรอครับ ก็เมื่อคืนนี้ครับ โอ้ยเจอผีหลอกครับอาจารย์
อ๋อ ก็เมื่อคืนนั่นที่ฉันไปตามอะแต่อาจารย์กับไอ้ไอ้จ้อยไม่กลับ ฉันก็เลยกลับกุฏิก่อน
เมื่อคืนอาจารย์เลยครับ
อาจารย์โตอาจารย์โตอยู่ไหมอาจารย์โตอาจารย์โตยายมาถวายเพลอาจารย์โต แล้วนั้นไอ้จ้อยกับอาจารย์ไปเป็นอะไรมานะหัวปูดตาโปนปากเยินอย่างนั้นนะนะ
โอ้ ก็ฉันสองคนไปห้าของขังอะดิฉันก็เลยเจอผีแล้วก็ตกลงมาหัวแตกตาโปนปากเจ็บอยู่เนี่ย <laughs> เจ็บ
แต่เมื่อคืนน่ะยายไปหาเห็ดผีเขาหลอกยายเหมือนกัน เฮ้ยวันเรานี่ผีมันดุจริงๆโอ้ไหนๆยายก็มาทำบุญแล้วยายนิมนต์เลยพรมน้ำมนต์ให้พวกฉันด้วยไม่ได้ได้เดี๋ยวฉันทำน้ำมนต์ให้พระพุทธมนต์ไปพรมบ้านแล้วก็พรมตัวเอานะ
อาจารย์ผมขอเยอะๆเลยโอ้ยกลัว